อันนี้เป็นภาพตอนเคลื่อนย้ายเตียงหลวงพ่อครับ ก็ทาง คณะกรรมการวัดแล้วก็พระอาจารย์แดงแล้วก็ พระอาจารย์ทองท่านรองเจ้าวาด ก็เป็นผู้ ดำเนินการสั่งย้าย พระหลวงพ่อในครั้งนี้ครับ
ไหวไหม ไหวสิ
รอทำวันแล้วทำวันแล้วนะ
ตูดมา
ปูหมีนะปูหมีนะ
วิดีโอ
ใช้ได้
เอามือระวางบาแล้วก็ยืนมองอึ้งครับ
เดี๋ยวร้อยกอง
ของนี้นะ
ได้ได้ จับติดเลยนะจับติด จับติดเลยจับนะเอา จับติดเดี๋ยว
ผมมาเจอลองโอ้ยนี่คือหักไปแล้ว
แล้วตะปูที่บอกเลยนะ
ปูพวกเรา
จับติดเลยนะ เอาง่ายยกเลย เอาเอาเอา หน่อยหน่อยเอา ค่อยค่อยนะ ค่อยค่อย
ช้อนต้องช้อนล่างคนหนึ่งอ่ะได้พี่นี่เลย
ตามนิดนึง เอาทีนี้ลูกได้
ไปได้แล้ว
ไหว ต้องไหว
ติดลมติดลม
ดันไปเลย
นี่แหละ
เฮ้ยวิ่งไปเปิดห้องของพ่อคุณดิ เร็วเร็วเร็ววิ่งไปเปิดห้องประตูห้องพ่อ
ปั๊มปั๊มปั๊มเปิดเปิดเปิดที่กัน ถ่ายก่อน
เดี๋ยวไม่ใช่อะไรได้เรื่องเลย เปิดน้องเลยเปิดผม
ตาม